สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรวันนี้มาที่ลาซานนะครับมาเจอน้องอาร์มนะครับ ให้น้องอาร์มดูเหรียญก่อนนะครับน้องอาร์มที่อาจารย์สอนเนี่ยแทงเหรียญก่อนเลย แทงตรงกลางรู้ไหม อ่ะมือ เข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับ เห็นเหรียญไหม อาร์มว่าเหรียญตรงกลางมีมีรูไหมครับ อ่าแทงไปแทงใหม่ อ่ะ มีไหม
ไม่น่า
ไม่มีนะครับโอเคอาร์มดูนะครับ ถอยไป อาร์มดูเหรียญให้เห็นอาร์มด้วยนะ อาร์มดูเหรียญนะใจเย็นนะ อันนี้เหรียญนะครับดูนะฮะหนึ่งสองค่อยๆแทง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 เข้าไปนะครับ ดูได้นะครับ รู้ทะลุยังครับอาร์ม ฮะ ดึงปึ๊บปึ๊บอ่ะ อาร์มลองดูอ่ะเข้ามาใกล้ๆหน่อยให้อาร์มดูเห็นหน้าอาร์มเลยนะอ่ะอาร์มเอาเอาเอาแทงเข้ามา อ่ะอ่ะอ่ะอาร์มดูดีๆว่าตรงกลางมีรูไหม
อืม
ฮะอ่ะมีอ่ะสัมภาษณ์อ่ะอาร์มอาร์มเห็นเห็นตรงกลางมีรูไหมครับ
ไม่รู้ครับ
แน่ใจเหรอครับ ดูเอาเอานี่กดกดดู แล้วอาร์มรู้ไหม ว่ารูมันหายไปไหน โอเคครับเห็นหน้าหน้าป้าเปล่าครับ มายากลนะครับเวลาเขาหลอกเธอนะครับเขาจะไปอยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วเวลาเขาทำเนี่ยมันจะเนียนมาก อันนี้คืออุปกรณ์ครับมันเป็นเหรียญพิเศษ เมื่อนักมายากลเล่นก็คือจะเอาดินสอเข้าไปทะลุเหรียญ โดยที่ผู้ดูจะไม่เห็นเลย หากสนใจหรืออยากรู้เคล็ดลับนะครับโทรถามอาจารย์สมศักดิ์ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ